ไก่ เก้เก้ ไก่งวง ตอกตอกและเป็ด กาบกาบ วันหนึ่งมีลูกเป็ดน้อยตัวหนึ่ง มันยืนทำหน้าเศร้าอยู่พุ่มไม้ เพราะไม่มีเพื่อนเล่น มันจึงรำพึงในใจว่า ตัวเรานี่หนอ ช่างน่าเกลียด ตัวก็เล็ก ขน ขนก็สั้น แถมยังไม่มีพละกำลังวิ่งไล่เขาทันได้เลย เราอยากตาย เราอยากตาย ฝ่ายแม่เป็ดมองหาลูกเป็ดน้อยไม่เจอ ด้วยความเป็นห่วง แม่เป็ดจึงร้องหาลูกเป็ดด้วยเสียงอันดังว่า ลูกเป็ดจ๊ะ ลูกเป็ดจ๋า ลูกอยู่แห่งไหน ออกมาให้แม่เห็นหน้าหน่อยสิจ๊ะ ลูกอยู่นี่จ้ะแม่ พอลูกเป็ดน้อย เห็นแม่ แม่เป็ดจึงถามลูกเป็ดน้อยว่า อ้าว ทำไมไม่ไปเล่นกับพวกเพื่อนๆล่ะจ๊ะ ก็พวกเพื่อนๆของหนูนะสิจ๊ะ เขาบอกว่าหนูตัวเล็ก ขนสั้น แถมยังไม่มีพละกำลังวิ่งไล่เขาทันได้เลย อ้าว เรื่องแค่นี้เองเหรอจ๊ะ แม่มีวิธี แม่มีคาถาอยู่บทหนึ่ง ให้ลูกท่อง ถ้าลูกท่องแล้ว ลูกต้องกระโดดลงน้ำ ไซกินกุ้ง หอย ปู และปลา คาถามีอยู่ว่า นะโม โตไวไว โตทันใจ อิทธิเจ พอลูกเป็ดท่องเสร็จ ลูกเป็ดก็กระโดดลงน้ำ ไซกินกุ้ง หอย ปู และปลา ต่อมาไม่นานลูกเป็ดก็เริ่มโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น จนเป็นเป็ดหนุ่มที่มีรูปร่างสง่างามกว่าลูกเป็ดตัวอื่นในลานบ้านของชาวนา และมันยังได้สอนคาถาให้แม่เป็ดเพิ่งฟักออกมาอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้คุณ และการตอบ กตัญญูกตเวที จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจของพ่อแม่ ขอบคุณครับ